อันนี้เราเก็บไว้ อันนึงแล้วกัน ประเดิมเลยครับผม
ไปเดิมเลยไปเดิมเลย
เดี๋ยวรอพี่ทำมันใหม่ก่อนนะ
ครับผม โอ้โหหล่อจริงๆหล่อจริงๆเลยเนี่ย
จัดไป สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ เอาสติ๊กเกอร์ไปให้น้องมีนนะครับผม พอดีน้องอยู่แถวนี้พอดีนะครับผม ตอนนี้น้องมารอแล้วเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า ระวังก่อนนะครับผมรถเพิ่งได้ขี่ รถจะติดไหมเนี่ยวันนี้ ข้างหน้าเรามีพี่ อา สามอยู่นะครับผม ข้างๆขี่รถเกียร์สูงนะครับผมเมื่อกี้อยู่เกียร์หกเลย เฮ้ย เหยียบเกียร์ไม่ลงนะเมื่อกี้ โอ้โหเข้าโค้งอย่างเบเลยนะพี่อาถาม โอ้โหดูดบุหรี่อย่างชิลเลยนะครับผม อาจจะไม่ได้ขี่เร็วนะครับผมรอบนี้ เพราะว่ารถมันเพิ่งสตาร์ทนะวอร์มขี่ขำๆไปก่อนแล้วกัน อันนี้ซอยเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ได้มานานเลยมั้ยเนี่ย อันนี้มันร้อยเท่าไหร่วะ เราไปร้อยสิบเจ็ดนะครับผม ไหนวะ สวัสดีครับ อ่า
เจตัวจริงพี่แม็กเลยเนี่ย
ตัวปลอมมั้งเนี่ย <laughs> ไป
นี่พี่ออกมากี่ปีแล้ว
เพิ่งได้สองเดือนเอง
สองเดือน
ใช่ ไปไหนต่อเนี่ย
ก็ไม่ต้องเพื่อนบ้านเพื่อนผมอยู่ซอยเนี่ย
เออไปไปไป
พี่จะกลับกี่โมง
ฮะ
พี่กลับกี่โมง
ประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าได้อยู่
แล้วพี่ไปไหนต่อเนี่ย
ก็นี่แหละขี่เล่นแถวๆนี้แหละไม่ได้ไปไหน
อะไรนะพี่
เดี๋ยวขี่เล่นแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวเข้าไป
นำเลยนำเลย น้องมากับเพื่อนนะครับผม เอาสติ๊กเกอร์มาให้น้องเลยนะ เดี๋ยวรอน้องนำนะครับผม น้องอายุประมาณสิบสี่นะครับผม ขี่ Demon ร้อยห้าสิบ GR นะครับผม แต่ก่อนผมอายุสิบสี่โหยังนั่งเล่นเกมอยู่บ้านอยู่ยังไม่มีรถขี่เลย
เดี๋ยวผมส่งให้ก่อน
ได้ได้ได้ เพื่อนไม่เอาสติ๊กเกอร์เหรอ
นี่โอ้โห
มันอาจจะงอๆหน่อยนะ พี่ให้หลายอันเลยเดี๋ยวพี่แบ่งไว้เผื่อแจกข้างนี่ครับ
ขอบคุณมากครับ พี่พี่ไหนๆพี่ก็มาเจิมเจิมให้ผมสักจุดสองจุดได้ไหม
จัดไป
นี่ดิดิคนดังมาติดให้ เอาตรงไหนดี เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้เราเก็บไว้
ครับผมครับ
อันนึงแล้วกัน ประเดิมเลยครับผม
นี่ไปเดิมเลยไปเดิมเลย
เดี๋ยวรอพี่ทำมันใหม่ก่อนนะ
ครับผม โอ้โหหล่อจริงๆ
จัดไป
หล่อจริงๆเลยเนี่ย ไหนไหนพี่แท็กช่วยถอดหมวกให้ดูหน่อยถอดหมวกถอดหมวก
หมวกพี่เหรอ
อยากเห็นคนหล่อเห็นคนหล่อ
ไม่หรอ
นี่หล่อเลยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย
ครับผม
อืมจะปีเลยครับตีดีผมตีเลยผมตี
ครับ แล้วเพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนไม่ได้ไปด้วยเหรอ
เข้าเข้าบ้านแล้วพี่เขาเข้าบ้านไปแล้ว
แล้วเอาแล้วไม่เอาสติ๊กเกอร์ให้เพื่อนเหรอ
มันมันเข้าไปแล้วพี่เดี๋ยวผมมามาให้มันวันหลังแหละ
ได้ได้แล้วเราไปไหนกันต่อ
ดีมอนอยู่เหมือนกัน
อ๋อแล้วเราไปไหนกันต่อเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปขับเล่นกับพี่สักแป๊บสองแป๊บนึง
ได้ไปได้ เราจะนำหรือให้พี่นำฮะ
แล้วพี่กลับทางไหนครับเนี่ย
พี่กลับได้หมดเลยแถวเนี้ยกลับได้ทุกทางเหมือนกัน ไป โอ้น้อง safety อย่างดีนะครับผมมีกระเป๋ามีถุงมือ ดูเกาดิ เดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปให้กับน้องดีกว่านะ มีสาวหันมามองด้วยนะครับผม เสื้อฟ้าเสื้อฟ้าข้างหน้านะเสื้อฟ้า แต่เราต้องให้น้องนำมั่งแล้วนะ เรานั้นมันก็เหมือนไม่ได้มาถ่ายอะไรอะดิ ฝากไปกดติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น ชื่อช่องของน้องไว้บนนี้เลย จัดไป เอา น้องหาย ไปไหนแล้ววะเนี่ย เอ้า น้องหายไปแล้วครับผม ชิบหายแล้ว อยู่ไหนวะน่ะ ไอ้น้องมีนหายนะครับผม งงเฮ้ยหายไปไหนวะ เอ้า หาไม่เจอ รถเขาน้องสีรถน้องเขาสีดำนะครับผม ชวนน้องไปขี่เล่นเส้นพญาสุเรนดีกว่า โอ้ยตรงนี้เปิดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตโคตรใหญ่เลย แต่ก่อนไม่มีนะครับผมแต่ก่อนผมมากินเหล้าแถวนี้บ่อย ขึ้นแซงแล้วผมสักหน่อยสักหน่อย อ๋อ ใครอยากดูมุมมองของน้องเขานะผมสามารถเข้าไปดูที่ช่องน้องเขาได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปมันถนนใหญ่กันดีกว่าครับผมอันนี้ในซอย เดี๋ยวให้น้องนำบ้างดีกว่า น้ำน้ำน้ำ นำเลยนำเลย
ผมไปไหนเนี่ยไปไหนกัน
ฮะ
ไปไหนกันพี่
ทะลุเลยขี่ตรงอย่างเดียว เน่เรามาดูมุมมองน้องเขาบ้างนะครับผม น้องเพิ่งออกรถมานะครับผม ผมเพิ่งมาออกรถได้ช่วงปวชหนึ่งเองนะครับผมตอนนั้นออกเป็น อาร์ สิบห้า ตัวเก่านะครับผม ช่วงปลายปีของตัวใหม่มาพอดีนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยชอบนะโฉมใหม่ก็เลยออกโฉมเก่า อ่ะ งงนะผมวันนี้ควิกชิปเป็นอะไรไม่ค่อยรู้ไม่รู้นะ เหยียบลงไม่ค่อยลงว่ะงงเหมือนกัน เนี่ยเหยียบไม่ลงอีกแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยคุยชิปเป็นไรวะ ระบบคลัตช์ผมมีปัญหาอะไรบ้างวะ เหยียบลง ติดนะครับผม แต่เหยียบเตะขึ้นปกตินะ เฟี้ยวเลยครับผมอายุเท่านี้มีได้ขนาดนี้ ถือว่าเก่งมากเลยนะครับน้อง รถผมเป็นไรวะควิกชิปเตะ ขึ้นได้เหยียบลงไม่ได้งง มีพัดลมขายนะครับใครอยากมาซื้อมาซื้อได้เลย เป็นงงงงเป็นงงงงทำไมเหยียบคลิกชิปไม่ได้นะ เหยียบลงไม่ได้นะผม ผมจะเชิญเกียร์มันลงมันไม่ลงให้ผมนะ อ้าว น้องเขาหายไปไหนวะ ไอ้น้องมีนหายอีกแล้ว น้องหายไปไหนวะ หายบ่อยนะผม หายบ่อยเกิน อ้าวเวรกรรมแล้ว ทำน้องหาย น้องมันหายไปไหนวะ ชิบหายแล้วน้อง เดี๋ยวพี่จอดรอก่อนแล้วกัน งามไส้แล้ว เฮ้ย เอาหายาวเลย หลงกันตรงไหนบ้างวะเนี่ย ตายห่าแล้วน้องหาย เหยียบควิกชิปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ งามงานหยาบแล้วผมงามไส้ ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่ นี่แซดแปดร้อยมองไงเป็นดีมอนวะเนี่ย เอาชิบหายแล้ว